สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาสิมารีวิวของว่าได้อีหยังมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปซื้อของมา ให้พี่น้องเบิ่งนำกันนี่ อันนี้ก็ได้ผัก อีเลิศพี่น้องผักอีเลิศ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะว่าได้หยังมาแน่เดี๋ยวลากเก้าอี้มาไกลๆกัน พี่น้องเห็นนำเนาะ กล้องอาจจะเป็นยึกยักยึกยักเนี่ย ได้ผักอีเลิศกำหนึ่งพี่น้อง กำนี่ก็ประมาณ บ่รู้ว่าจักบาทราคามันบ่มี ก็สิประมาณ แล้วก็ได้ขนมจีนได้ขนมจีนเนาะ ขนมจีนนี่ห่อหนึ่งนี่ก็ประมาณ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งรายการกัน สองเหรียญก็กว่าแล้วพี่น้องเพราะว่าสาวกาฬสินธุ์ไปซื้ออยู่ร้านใหญ่เนาะ ไปซื้ออยู่ร้านใหญ่ ที่ว่าร้านเขาเจ้าขายส่งเลยร้านอาเช่าเขาเอิ้นอ่านอาเช่าเนาะ พอดีขี่รถเล่นนะขี่ไปขี่มาก็เลยชวนพ่อใหญ่ล้อเราไปให้เราพาไป อันได้หน่อไม้ต้มหน่อไม้โจ ราคาก็บ่ได้เบิ่ง เพราะว่าเขาเจ้าเป็นร้านใหญ่ร้านส่งเขาเจ้าสิบ่ติดราคาไว้ ในของเนาะเพราะว่าละคันร้านย่อยเป็นรับมากเขาเจ้าก็ยังสิมาตีราคาจังซี่นะ ขนมจีนได้มาสามถุง มากินขนมจีนแห้งได้มาสามถุง ขนมจีนแห้งแล้วก็ได้ ได้อัน พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ได้อันนี้ เขาเอิ้นอีหยังก็ฮือ กุ้ยช่ายขนมกุ้ยช่ายสำเร็จรูปเขาเจ้า เฮ็ดแช่แข็งมาเฮาก็เพียงแต่ว่ามาอุ่นแล้วก็กินได้ พอดีแล้วกำลังหิวข้าว ได้กุ้ยช่ายมาห่อหนึ่ง พี่น้องได้ปลาหมึกแห้งมา บ่ต้องหอบมาจากเมืองไทยเนี่ยปลาหมึกแห้งตัวใหญ่ๆ ประมาณหกเจ็ดตัว ปลาหมึกอันนี้ฮะปลาหมึกตากแห้งปลาหมึกแดดเดียวนี่แหละ ประมาณหกตัวเจ็ดตัว ราคาเท่าใดก็บ่รู้สาวกาฬสินธุ์บ่ได้เบิ่งเพราะว่าเขาเจ้าบ่ตีราคาเนาะ ได้บักฮุงหน่วยหนึ่งได้บักฮุงหน่วยหนึ่ง <laughs> บักฮุงนี่ฮู้อยู่ว่าหน่วยเท่าใดประมาณแปดเหรียญถึงเก้าเหรียญ บักฮุงประมาณเก้าเหรียญ แล้วก็ได้คืออยากกินอันนั้นไหมพี่น้อง คืออยากกินบักหอยได้บักหอยเชอรี่ หอยเชอรี่แช่เย็นเห็นปะ มีแต่หัวมันเลยนี่ แต่ว่ามันสิหยาบมันสิแข็งพี่น้องหอยเชอรี่แต่ว่าอัน ได้อันได้วิดีโอถามน้องคนไทยผู้หนึ่งเพิ่นละว่าอัน พี่อยากกินได้นางสนอกเฮ็ดจังไดสนอกมันอันพี่เคยซื้อมากินแล้วมันหยาบสนอก น้องเขาก็เลยบอกวิธี วิธีล้างว่าแช่น้ำน้ำส้มหรือน้ำหยังนี่ล่ะเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ต้องไปอ่านข้อความใหม่ <laughs> ลืมเขาเขียนมาบอก หอยเชอรี่นี่พี่น้องมีแต่หัวมัน บักหอยเชอรี่หอยปังบ้านเฮานั่นล่ะ ก็ได้พริกห่อหนึ่งบักพริก อันนี้ก็ได้ ไข่ปลาพี่น้องบ่รู้ว่าไข่ปลาอีหยัง ไข่ปลา ไข่ปลาแช่แข็ง รู้แต่ว่าเป็นไข่ปลาแต่ว่าบ่รู้ว่าปลาอีหยัง <laughs> แน่แนมเห็นฮู้ว่าเป็นไข่ปลาก็เอาพี่น้อง อยากกินหมกไข่ปลาไหมก็เลยสิเอามา เอามาหมกใส่กับผัก วันนี้ ได้อันนี้นำพี่น้อง ได้ปลาเค็ง ได้ปลาเค็งนำ เขาเอิ้นปลาเค็งเนาะ ปลาเค็งปลาหมอนี่ ได้ปลาเค็งมาแพ็คหนึ่งสี่ตัวใหญ่ๆ <laughs> ซื้อเห็นยังก็อยากซื้อหยิบเอาหยิบเอาพี่น้องได้ปลาเค็งมาสี่ตัวใหญ่ๆปลาหมอนาปลาหมอนาบ้านเฮา ตัวใหญ่ๆไปร้านขายส่งเลยมื้อนี้ร้านขายส่งที่บ้านเขาเจ้าเอานี่แหละเอาพวกอาหารเอาพวกอีหยังที่ว่ามาจากเมืองไทยเขาเจ้าสิสั่งมาหลายๆเขาเจ้าก็เอามาลงแล้วก็มีร้านร้านย่อยร้านย่อยก็ไปเอา ไปรับซื้อมาแล้วเขาเจ้าก็เอามาขายต่อพอดีมื้อนี้ว่าง พ่อใหญ่เราไปอันเอาแบตเตอรี่รถเราก็เลยว่า ไปนำบ่ว่าซั่นไปไสสนุก <laughs> พอดีว่ามีงานลูกค้านัดแล้วบ่มา เราก็เลยว่าป้าว่าซั่นก็เลยไปนำเราไปเอาแบตเตอรี่เราไปหาดื่มต่อกันจักหน่อยว่าซั่นมื้อนี้เพิ่นบ่ไปหาแม่เพิ่นเพราะว่าเป็นวันหยุดของอันโรงงานเพิ่นน่ะนะเพิ่นได้หยุดสี่มื้อพร้อมกัน ก็ไปเอาแบตเตอรี่พอเอาแบตเตอรี่แล้วก็เพิ่นก็ว่า ไปดื่มใส่กันเฮาว่าซั่น แล้วเพิ่นก็ว่าไปมองหันมองนี่โอ๊ยไปมองนั่นก็ไปมาละมองใดก็ไปมาแล้วซั่นก็เลยชวนเพิ่นว่าไปเฮาไปเบิ่งเครื่องบินว่าซั่นแนวเพิ่นมักเนาะพี่น้องเนาะคันว่าไปเบิ่งเครื่องบินแล้วปั๊บเลยเด้ละมันเพราะว่ามีสนามบินน้อยอยู่บ่ไกลจากอัน จากทูนหม่องเมืองสาวกาฬสินธุ์อยู่ขับรถก็ประมาณ ยี่สิบนาทีไปฮอดเนาะ เพิ่นก็ไปบัดแนวเพิ่นมักก็พาไปพาสาวกาฬสินธุ์ไปเบิ่งไปเบิ่งเครื่องบินไปฮอดแล้วบ่มีเครื่องบินจักลำมีแต่เครื่องบินน้อย <laughs> เขาเขาบินมื้อละเที่ยว <laughs> ตะกี้หลายอยู่ ตะกี้หลายอยู่พี่น้องบินมื้อละสองสามเที่ยวอยู่ แต่ว่าบัดนี้ไปมื้อนี้บ่มีจักลำ <laughs> บ่มีเครื่องบินบิน <laughs> มีแต่เครื่องบินน้อยๆบินไปขึ้นเบิ่งก็บ่มีหยังแต่บัดนี้พอไปเครื่องบินแล้วก็เลยถามเพิ่นว่า ป้าเฮาก็ไปเล่นในเมืองแบนว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยว่าเออป้าสิไปซื้อแนวกิน อันอาหารไทยอยู่เลิฟว่าซั่นแต่ว่ามันอยู่ไกลสถานีเด้เอาไปเอามาก็เลยว่าโอ๊ย บ่ต้องไปดอกสถานีอันอยู่นั่นมันไปมันแออัดซั่นดอกไปร้านใหญ่เลยซั่นดอกส่วนเพิ่นไปร้านใหญ่เลยร้านขายส่งร้านอาเช่าซั่นดอกอยู่ในเมืองแบนซั่น เพิ่นก็เลยว่าจื้อทางได้บ่ล่ะจื้อได้ปะซั่นดอกก็พาเพิ่นก็เลยบอกเพิ่นบอกสถานที่เพิ่นที่อยู่เพิ่นเพิ่นก็พาไปพี่น้องไปขับรถไปก็เลยนี่ล่ะเลยไปได้มาแล้วก็ได้ข้าวสารถุงละอันถุงละห้ากิโลสองถุงแพงพี่น้องห้ากิโลสิบหกเหรียญ สองถุงสามสิบสองเหรียญ ก็พันกว่าบาท สิบกิโลพันกว่าบาท สิบสามสิบสองเหรียญเนาะพันตีไปซะพันหนึ่ง ข้าวสารสิบกิโล พันหนึ่งแพงบ่พี่น้องว่าแพงบ่ สาวกาฬสินธุ์ก็บ่ฮู้เนาะก็เคยซื้อกินแต่จังซี่ล่ะแต่ว่าซื้ออัน YouTube ลางเที่ยมันลดราคาเขาเจ้าก็ขาย ห้ากิโลก็สิบสามเหรียญอันอยู่นี่อัน ร้านนี่สิแพงจังน้อยขายสิบหกเหรียญ เนี่ยถุงละห้ากิโลเดี๋ยวสิไปยกมาให้เบิ่ง เดี๋ยวยกมาให้เบิ่งเด้อ เนี่ย ถุงละห้ากิโลสองถุงสามสิบสองเหรียญ สามสิบสองเหรียญพี่น้องกับประมาณพันพันหนึ่ง แต่ว่าก็ สาวกาฬสินธุ์ก็ว่ามันแพงอยู่ดอกแพงอยู่สามเหรียญ คันถ้าซื้ออยู่ทุนมาถึง แต่ว่าก็สร้างหัวไปฮอดแล้วเนาะก็เลยซื้อก็ได้มา ได้แนวมากมา เบิดนี่ก็ สิซื้อมาเบิดนี่รวมแล้ว ร้อยร้อยเหรียญพี่น้องแปดห้าสิบหกสิบเก้าสิบ เกือบร้อยเหรียญของนี่ได้นี่ หอยแพ็คหนึ่งขนมจีนหอยแพ็คหนึ่งพริกอันหนึ่ง นมกุยช่ายอันหนึ่งบักฮุ่งหน่วยหนึ่ง ปลาหมึกปลาหมึกแห้งแพ็คหนึ่งเจ็ดแปดตัว แล้วก็กุ้ยช่ายหนึ่งขนมจีน สามห่อ บักหอยแพ็คหนึ่งได้ปลาหมอไทย ปลาหมอไทยแพ็คหนึ่ง ได้บักหอย แพ็คหนึ่ง ได้หน่อไม้แพ็คหนึ่งแล้วก็ได้อันใบชะพู ใบชะพูกำหนึ่งจักสิซื้อมาอย่างดอกแนมเห็นก็เลยหยิบออกมาซื้อๆจักสิมาเฮ็ดหยังกินประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่ล่ะเบิดไป ร้อยกว่าเหรียญ สาวกาฬสินธุ์ก็สิเฮ็ดคลิปซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง อย่าลืมฝาก กดถูกใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเอ้ย สิล่ะพี่น้องฉันบ่ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ไปดอกหาซื้อกินแต่แถวทุ่นนี่ล่ะแต่ว่ามื้อนี้พอดีบางก็เลยไป แต่ว่าทุเรียนบ่ซื้อบ่อยาก สุเทียอยากอยู่มื้อนี้บ่อยากก็เลยบ่ซื้อ เอาห้านั่นก็แค่นี้ละพี่น้องอัดไปโดนมันสิยาวเนาะฝากในเด้อพี่น้องเด้อจ้าบ๊ายบาย